อุ้ยอ้าย
โอ้ย
สมัยใหญ่หลายแท้พี่น่ะไปแต่พี่ไปเลยพี่น้องเปิดในเบิ่งก่อนเด้อ้
โอ ย
พี่
นะครับแม่น
พี่ อุ้ยพี่
โอ้
ป๊าดอีพ่ออีแม่
งามครับครับผม
งามคักงามแน่พี่ พี่ โอ้ย
งามบ่
ป๊าดพี่น้อง
อือ
เออ นี่ เออพี่ดอกนึง
แม่นครับผม
ทางล่างก่อนเด้อมันบ่
แม่นน่ะ
ป๊าดพี่น้อง อุ้ยแดงจึงคือ
อือ แม่นครับผม
คุณน่ะ
นี่ถ้าเพิ่นถึงแดดมันสิเป็นทรงนี้เนาะ
นี่นี่คือนี่ อุ
โอ้้
ย
ย
งามหน่อยเนาะ
แม่นครับผม แดงดีเนาะ
อือขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงปานาอา พี พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านจ้า
ครับ
มื้อนี้ก็มาพบมาพอกับสาวเล็กใกล้นี้คือเก่าจ้า
แม่นครับผม
มาพบมาพอกันอยู่ในป่าหน่อยเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้พาพี่น้อง ได้เวลา หาเลาะเห็ด หาเลาะเห็ดแล้วเนาะ
ถ้าถ้าหมานเนาะ
แม่นจ้ะลองมาจอเบิ่งอีกเนาะว่าสิเป็นจังได
แม่นครับผม
จ้ะหลังจากบ่ได้เข้าป่าจักมื้อสองสามมื้อ
สองมื้อ แม่นสองสามมื้อจอบเทื่อหนึ่งสองสามมื้อจอบเทื่อหนึ่งครับผม
เนาะ <laughs> ลองเบิ่งจ้ะมื้อนี้สิหมานบ่ไป
แม่นครับ
คลิปนี้ก็เป็นคลิปเช้าของวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อจ้ะพี่น้อง ไปลองไปลุ้นไปชมเบิ่งจ้ะว่าสาวเล็กนี้สิหมานส่ำใดสิพอเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้สิพอบ่ไปลุยนำกันจ้า พอแล้วพอแล้วเห็ด
ใช่
ไข่ นี่หนึ่งสองสามสามดอก
เออ อะไรครับผม
เดี๋ยวเอาดอกไก่ก่อน มันมาเด้อ อืมมันมาเต็มตาปุ่นตาจ้า
เห็ดปวกก็มีครับผม นั่นเห็นบ่
โอ้
ต้นนี้เห็ดปวกหยัง
เห็ดปวกดอกเดียวตัวนี้แม่นบ่ดอกเดียวอีหลี
แม่นแล้วแต่เห็นดอกเดียว
แต่เห็น <laughs>
<laughs>
เห็นดอกเดียวแล้วนี่ นะ มันมา
แม่นครับผม
เอาใบใหม่ห้องตาก่อนนะ มาพี่น้อง
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
อายว่าพอแล้ว เฮ้ย
อือ
โอ้ย
นี่นี่
ดันขึ้นมาแบบคัก เฮ้ย
นี่
โอ้ย
โอ้ยโอ้
กำลังออกใหม่บ่อาย
โอ้ยลม เมียน
เบิ่
นี่อ่ะ
เอาไปตั้งไว้ลบคืนบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่
เฮ้ยพุ่น เฮ้ย
โอ้ยกำลังออกมานี่
โอ้ยกำลังออกใหม่บ่พี่น้อง
โอ้ยเป็นจังบุญเนาะเป็นว่าพ่อเพิ่น
โอ้ย นี่
นี่ โอ้หลายอยู่ดิ
อืม
โอ้
เลาะหาข้างทางบ่เห็น
แม่นครับผม
ก็เลยล่องขึ้นมาข้างบนเบิ่งจ้ะ
โอ้ยขึ้นมาก็เป็นจังโอ้ยนี่ดิ
เป็นจังได นั่น โอ้ยเอามันมันละพี่น้องพุ่นน่ะ
นี่บ่ได้เนาะ
มัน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  อือ
โอ้ยนี่ไป
มาพี่น้องกำลังออกใหม่
นี่ครับผม
อือ โอ้ยสวยมากกับมัน ผมนี่
โอ้ยนึกว่าแต่สิบ่เห็นเนาะ ปีครับผม
มันมันเลย
นี่
อืม
อีก อันนี้ ขาวนะ
โอ้ย
ลมไหมเนาะ
เมื่อคืนฝนก็ตกเนี่ย
นั่นดินั่นดิ ลมเลย
โอ้ยกิ่งคูรูเลย
อืม นี่ดินี่ดิ นี่ยาอยู่นี่ยา โอ้ย
จีนี่หน่อยเพิ่น
อืม
เอา
ว่าแต่สิบ่ได้เก็บเนาะ
อุ้ยเพิ่นกำลังออกเลยเลยนี่
โอ้ เป็นจังเลยครับผม
ปล่อยไว้สองสามมื้อ
แม่น
เฮ้ยพี่
อืม นี่
นี่สาม อืม โอ้คือจังดอกงามแท้ นี่เนาะ
ถือฝนดิ
โอ้ย อืมอืม
อืมบ่เห็นได้ดอกนะ
ปาดมือ เอาจริงๆ อือหือ อีกดอกนึงพี่น้อง อืม หมูบ่
อืม
อืม อืม ได้อยู่
ได้
ค่ะโอ้ โอ้ยกำลังออกเลยพี่น้อง ออกอีกรอบแล้วเด้อบาดนี้ เดี๋ยวสิไป บอกเอ่ยเนาะ เอ่ยฟัง อืม ออกเอาใหม่ออกบ่ได้ อืมโอ้ย อืม อืมโอ้ย อึ๊บ อืม อืม อืม
อืมลูกน้อยเพิ่นก็มี
โอ้ยหน่อย อืม อ๋อไม่ได้ใส่ถุงมือ มือมือ
ใส่โอ้ย
บ้านก็มีจูมก็มี
แม่น บานก็มีจูงก็มีครับ
นี่ โอ้หลายเลย
แม่นครับ
พี่
โอ้ย
พี่ พูน พูนข้างล่าง
โอ้ย
โอ้ย พูนเห็นบ่ดอกบาน
อืม
บานบานซ้ำนั้นก็เอาได้บานเถาเขาบ่เอาพูนน่ะ โอ้ยมาเก็บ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  เอาดอกที่เห็นก่อนเมืองอายเคลียร์แตกเลย อืม อืม
ออกใหม่เนาะ
เมียน ออกใหม่เลยเนี่ย
ต้องออกใหม่ออกเก่าครับผม
ไม่ โอ้ย
อืม อ่ะสองตัว
สอง โอ้ย มาหมาเลย ใครอยู่ ไม่ต้องนะ
บดครับบด
ถุยทึกทึก อึ๊บ
มีแต่บางนี้ที่เป็นเพื่อนๆนี่
ดอกนี้ได้ เนาะ อืม เอาไว้เลยเนาะ
อืม ต้นอะไรก่อนเนี่ย
ตัวแต่ดอกขาว โอ้ยมืน
ได้ปะ
ปาดมึงดอกนี่พี่น้อง โอ้ย
อืมข้าวตัวละ
ขาวอยู่ อืม
ตัวนี้บ่ได้เนาะ
ตัวนี้บ่ได้จ้ะ
อืมบ่เอา
อันนี้นะ นี่ดอกนี้ได้ดอกนี้แข็งอืม พุ่น
มามาทางนี้บ่
ตัวนั้น นี่นี่ โอ้ยพุ่นแดงจึงคืออยู่อ้ายพุ่น
อือ
อยู่ฟังพุ่น <laughs> เดี๋ยวเอาทางนี้ก่อน
เอารอดครับผม
ทางนี้ก่อน
โอ้
พุ่น มา
ไปครับผม
นี่นี่นี่
เอาไอ้นึกว่าเห็นนี่ นั่น
<laughs> พี่
เอา
อุ้ย ตัวนี้ดอกใหญ่อยู่ อืม อืม มา
ได้ปะ
อืมได้ ตัวนี้ตัวนี้บ่เอานะ
แม่น
เป็นช้ำ อืม
อืมไอ้ยังบ่เห็น เกือบ
เฮ้ยขาเพิ่น โอ้ยเบิ่งเด็กพี่น้อง
จุ่มนี่เนาะ
เนาะ
งามแฮง
ขึ้นไปบ่ได้ค่าไม้
ผีทั้งผี
พุ่นอีก
เอาปีนขึ้นไป
บ่มีเนาะทางล่างเนาะ
โอ้ตัวนี้เพิ่นบ่ได้
ตัวนี้หยาบแล้วหมดแล้ว
หยาบ โอ้โห
เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ห่มนี่ยาวมาเลยเนาะ
แม่นครับผม
ป๊าด ห่มแรกก็ได้หลายเติบห่มสองได้เกือบเต็มตา ดอกจูมดอกบานบ่หลายปานใด
คุยกันเลยครับผม
ป๊าด <laughs> ก็จะยาวดูนี่ สลิเคียลูก
เนี่ย
นี่
ว่าหันเก็บอยู่ฝั่งนั้นเนาะ
เนาะ
อุ้ย
อุ้ย นี่พี่
เรียบงาม
ดอกงาม อืม ฮะ ปาดแดงจืดคืนเลยพี่น้อง
แม่นครับผม
นี่
แดงงามเนาะ
จ้าแดงงามบ่หึ่นเด้อจ้ะพี่น้องหวานเด้อจ้ะ
แกงแซ่บๆครับผม
เออนี่อีกดอกหนึ่ง อืม แดงนี้แดงหวาน แต่ว่าถ้าดอกโยมเพิ่นก็ แข็งแน่ สำหรับ
ต้องแกงร่วมกันเนาะ ทั้งบานทั้งจูมโอ้ยสุดยอด
สำหรับ สำหรับสำหรับวัยรุ่นนี่สำหรับวัยรุ่น
แม่นครับผม
ใช่อีกนี่ เอ๊ะ
นี่วะผมมี
บ่แม่นเฮ้ย
ผมมีเกาตัวนี้
แดงงามเนาะ
แม่น
แดงจึงคืนเลย ดอกนี่อุ้ย อืม มึงเนี่ยดอกนี่เนี่ย
อุ้ย
เอาได้บ่มาลุ้นกันพี่น้อง
ขาว
โอ้
ขาว
ชืบยื้อขาวอีหลี
อืม
ตัวนี้แม่เพิ่นเจาะนี่
แม่น
ไปดอกขาวหวานเฮียงเด้อจ้ะแกงสดๆนี่แซ่บ
ดอกซับนี่แล้วพอดีแซ่บ
แม่นเพิ่นนุ่ม
แม่นครับผม
มื้อนั้นแกงนุ่มแซ่บ
มันต้องแกงผสมกันเนาะ
หวานโอ้ย หือ พออีกแล้ว
งามงาม ใส่ อุ๊ยลุกมาได้ โอ้โห แบบงามเลยเนาะ
นี่จ้ะ
แดงเป็ดเลย
ขาแตกต่างเลย อือ นี่จุ่มเพิ่นกำลังออกเลยพี่น้อง ผมนี่เห็นดอกนะ อือหมูดุดเพิ่น
หาแต่น้ำหมูดุด ไปโอ้
อืม ถึกฝนแดงจนคืนนะ
มาเบิ่งเห็ดไข่ใหญ่นี่
ปาดขา
เอาเอา
โอ้
อ
ป๊าด
ื อ
อุ้ย ใหญ่แห้งพี่น้องเบิ่งแน่ขาเพิ่น มีดอกเดียว เห็ดสาวเล็กจุ่มหนึงจ้ะ มาปีนขึ้นมาแบบสูงกว่าเก่าบัดนี้พี่น้อง นี่ออกอยู่เนาะ อุ้ย
โอ้
เหงื่อแตกเหงื่อแตน
แม่นครับผมบ่ค่อยได้ปีน
อืมเพราะว่าเฮาขี่รถขึ้นมาบ่ได้เนาะเป็นภูสูง ผู้สั้นต้องใส่ย่างเอา ย่าง
<laughs> ย่างอย่างเดียวครับย่างหลักก็ย่างหลักก็ย่างครับผม
แม่น <laughs> ไปเมื่อยก็สู้ สู้ อืม นี่ดอกน้อยเพิ่น
อืมกำลังออกคือได้แนมบ่เห็นครับผม
เห็น อืม
มามา อืม
ลงลงเร็วบ่ได้สิสิไหล
อืม
ไหนอุ้ย
นี่ดิ
งามแท้
สุดยอดเลยครับผม
อ้าด อุ้ยสี่ห้าหก อ้าด
เก็บเลยเนาะ
จ้ะ เก็บเลยเก็บเลย อืม
โอ้ยเพิ่นเอาเบิด
อืม แต่ว่าก็เริ่มออกใหม่แล้วเนาะ
แม่นครับผม ได้บ่ตัวนี้ อืมบ่เอาแล้วมั้งได้บ่ แต่ว่าเพิ่นก็ขาวอยู่เด้
ได้จ้ะ นี่ ตัวนี้จังบ่ได้ อืม อืม ต่อ โทรหาน้องว่าหันน้อง ไปลำพูนเนาะ
แม่นครับผม
นี่ สองบ่าวไปทางลำพูน สาวเล็กมาทางนี้ อืม ตัวนี้เพิ่นสูนเพิ่นแล้วเพิ่นสิบ่ใหญ่ อุ้ย
เห็นบ่
ปาดพี่น้อง
อือ
เออ นี่ เออพี่ดอกนึง
แม่นครับผม
ทางล่างก่อนเด้อ อืม อืมมันเหี่ยวแล้ว อืม โอ้ก็หามตัวนี้ อืม
เพราะว่าเป็นสีอันนี้บ่
สีเขียวเขียว
<laughs>
ก็จะมีดอกเดียว
มามามานี่เป็นแถวเลย
เดี๋ยวนี่บ่
พี่พี่
เห็นโอ้ย
เออพี่ เขาแถวเรียงเรียงรอเลย
แถวเรียงนอนเลยมันบ่
แม่นนาน
ป๊าดพี่น้อง
อื
โอ้ยแดงจึงคือ
อ แม่นครับผม
คุณน่ะ
นี่ถ้าเพิ่นถึงแดดมันสิเป็นทรงนี้เนาะ
นี่นี่คือนี่
อืมโอ้ยเอาผลตรงนี้เนาะ
จ้ะ อืมนี่ดอกน้อยๆ ติดตามมาไว้ใกล้ๆก่อน ตกนี่
นี่ดิแม่นบ่ เปิดใบไม้ออกเอ็นแนๆนี่
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว่ เดี๋ยว
นั่นดิ
นี่ คุณ โอ้ย เปิดแห้ง
สงสัยเพิ่นออกตอนบ่มีฝนเนาะ
นี่
เพิ่นถึงแดด เพิ่นบ่ได้ใส่ครีม
เพิ่นไม่ได้แตกง่าย
หน้าเพิ่นเลยแตก
โอ้ย โอ้ยอ้าย
โอ้ย
โอ้ ย สมัยใหญ่หลายแท้พี่น่ะตั้งแต่พี่ไปเลย พี่น้องเปิดในเบิ่งก่อนเด้อ้
อู
พี่
นะครับแม่น
พี่ โอ้ยพี่
อู้
ป๊าดอีพ่ออีแม่
งามคักครับผม
งามคักงามเด้พี่
อืม
พี่ พี่
ใช่อู้
โอ้ยวางใหม่ใส่เพิ่นน้อง อุ้ยเบิ่งพี่น้องเปิดออกแล้วแดงแจ้งวายเลย งามจนว่า
แม่นครับผม
เก็บดอกได้ก่อนอ้าย
พูดขึ้นไปเทิงพุ่นได้ครับ
ตึงๆก็มีเด้อจ้ะพุ่น
เนี่ย เอาดอกได้ก่อนก็ได้เอ้า
มาลุย เลยค่ะ
อยากให้พี่อยากน้องให้น้องเห็นน้ำเนาะ
นี่จ้ะ
งามๆครับผม
งาม อุ้ยขาตันขนาดเลย
อืมดอก
โอ้ยดอกนี้เพิ่นก็อยากบานกับเขา
เนี่ย
โอ้ย นี่บ่เห็น งามเนาะ
แม่นครับผม
ดอกใหญ่ๆบางนึง เพิ่นพัง ก็เลยบ่เอาอ่ะ อุ้ย ไปลุยต่อ
ไป
อืม อืม ดอกน้อยๆเพิ่นเอา
แต่เห็นเพิ่นแล้วบ่ได้เดะ
ก็บ่น้อยปานใด อืม ปีนทอง
อืม
อืมกำลังออกก็มีเพิ่นน่ะ
อ๋อ
แบบงาม หัวเพิ่นอันขากับหัวเพิ่นมักหลุด อุ้ย
ยังบ่เห็นเนาะ
แนม
มองข้าม
แนมขาเพิ่น อืมกำลังออกเลย อุ้ย
เพิ่นคือขาดเนาะ
นี่
สงสัยเพิ่นเพิ่นห
เพิ่นออกตอนแห้งๆ
แม่นครับผม
อืม ทับขี้โผบ่
แม่นทับโอ้
จังว่าอันนี้ โอ้โห โอ้โหๆๆไม่ไหลไม่ไหล
อืม ระวัง
อืม เอาได้บ่อะ โอ้ดอกนี้เอาได้อยู่ ดอกนี้บ่เอา เพราะว่าหลังเพิ่นดำ โอ
อุ้้
ย
ย
งามเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับผม แดงดีเนาะ
อื้อขา อืม มาฟองซะเลยจ้ะ อืมดอกนึง เอาได้บ่โอ้เอาได้อยู่ตัวนี้ อืม ได้หลายอยู่เด้อจ้ะตัวจูม
อืมอืม
แยกใส่แยกใส่จูมต่างหาก
แม่นครับผม
เพราะว่า มันแยกเลยบ่ได้ตอนเก็บเนาะเพราะว่าเราเก็บ เทื่อตัวบานตัวจูมผสมกัน ตัวนี้สาวเล็กก็สิแยกดอกจุ่มๆงามๆเมียนจ้ะนี่
อืม ถือว่างามเนาะ
กรุบกรุบกรอบกรอบ ได้หลายอยู่ดิพี่ เต็มกระตา
แม่นครับผม
สาวเล็กเอา สิเอาตัว จูมออกมาไว้กระตาใหญ่ นี่สิ อ่ะเดี๋ยวเลือกก่อนจ้ะ กำลังสีส่วนกับเพื่อนเนาะ
แม่น
มาจ้ะพี่น้อง ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะมาอ้าย หลังจากที่เลาะหาเห็ดเนาะ
แม่นครับผม
มื้อนี้มานสุดๆเลยจ้ะพุ่นนะ
บ่คิดบ่ฝันเนาะ
แม่นบ่คิดว่าสิมานเนาะ
ครับผม
ออกมาสองกระตาก็เต็มสองกระตาเลยจ้ะ นี่กระตานี่สาวเล็กแยกแล้วเป็นจูมล้วนๆเด้อจ้ะนี่ กระตานี่ก็สิบานล้วนๆหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
บานงามๆจ้ะบานแข็งดอกใดที่สาวเล็กเอาบ่ได้สาวเล็กก็เลือก เลือกยีไว้เนาะเอาไว้ให้เพิ่นเป็นเชื้อต่อไปจ้ะ
เออ
นี่อันนี้ก็งามๆมีแต่จูมกำลังขึ้นใหม่แหละเนาะอ้าย
กำลังออกใหม่ครับ
แม่น
เริ่มออกใหม่แล้วครับผม
เพราะว่าตอนนั้นเฮามาจอบมาซองกะได้หน่อยเดียวเนาะ
บ่เห็นบ่ค่อยเห็นแม่น
ได้หน่อยเดียวก็ไปหาหน่อใหม่ก็บ่ได้เข้ามาสองมื้อสามมื้อจ้ะพี่น้อง เอาจ้ะสำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกดติดตามกดไลค์ให้สาวเล็กเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์จ้าสำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไป กลับบ้านกันจ้ะพี่น้องมื้ออื่นจะคอยมาลุ้น มาชมกันใหม่ว่าสิมานอีกบ่เนาะ